ำงานของเราครับ พระเอกของช่องของผมครับ ปลีปลี
Very long time.
เฮ้ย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  ตกมาและเนี่ย
산디, 산디. 조끼랑 공 있어, 공?
ของอีโซ
있어?
ปลีปลี
일요일, Sunday.
งานงานการทำงานของเราครับ พระเอกของช่องของผมครับ ปลีปลี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปลี นี่ครับการทำงานของเราครับ ชิวๆครับสวัสดีครับ คนในวงหมู่ครับมีผมคนไทยคนเดียว เหนื่อยเหนื่อยครับทำงานเหนื่อยมากเหนื่อยมาก힘들어요? 아 힘들어 이렇게 아 좋아. 힘들어 셉. งานการทำงานของเราครับเหนื่อยมากเลย นี่นะครับการทำงานที่เกาหลี เหนื่อยมาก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  เหนื่อยมากครับพี่น้องทำงานที่เกาหลีเหนื่อยมากเลย โอ้ย เฮ็ดงานเกาหลีนี่เมื่อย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 
Very long time.
เฮ้ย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  아이, 똑바로 안 해. เจมินครับพระเอกของช่องผมครับนี่ขยันมากเลย เอาเซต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  โอเค โอเค
야, 나
บาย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